น้องชายเนี่ยค่ะสามารถฉีดฟิลเลอร์ได้ไหมจะมีผลร้ายหรือผลเสียยังไงค่ะ
ค่ะ การฉีดฟิลเลอร์น้องชาย เอาจริงๆหนึ่งต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า การเสริมขนาดน้องชายเนี่ยมันมีมานานนานมากแล้วนะ คือนานมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นเสริมแบบ ไม่ถูกทางการแพทย์อะอย่างเช่น
ค่ะ
ฉีดน้ำมันมะกอก ฉีดจาระบี ฉีดอะไรต่างๆอะที่มันฉีดเข้าไปได้อย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วทีเนี้ยพอฉีดพวกเนี้ยค่ะ มันเป็นสารที่มันไม่ได้เขาเรียกว่ามันไม่ได้ sterile ไม่ได้แบบไม่ได้ปลอดเชื้อเนาะพอฉีดเข้าไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คนฉีดอะไม่ใช่หมอแน่นอน
ค่ะ
<laughs> ก็เป็นคนอื่นที่ทำการฉีดใช่ไหมที่ไม่ใช่หมอเนาะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเทคนิคการฉีดค่ะ
ว่าออกกระเป๋า หิ้วกระเป๋าไปตามบ้านอย่างเงี้ยเนาะเออ <chuckles>
นะ อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่หมอที่อยู่ในโรงพยาบาลอยู่ในคลินิกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ฉีดปุ๊บ ก็จะมีโอกาสที่มันเน่านะคะ เน่าได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเน่าเนี่ยบางคนก็ต้องตัดทิ้งเลยนะคะนะถ้าเกิดว่ามันเน่าไปถึงแบบแกนกลางของตัวจูเรานะคะ ทีนี้ค่ะ ปัจจุบันนะคะมันก็มีการเพิ่มขนาดนะคะ โดยการที่ เป็นคุณหมอนะคะ โดยคุณหมอค่ะ ซึ่งมันจะมีวิธีการหลายแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ไขมันนะคะ ตัวเองนะดูดไขมันตัวเองแล้วก็ไปเติมนะคะ ไปเติมเพิ่มขนาดก็คือเพิ่มเส้นรอบวงนะคะ ไม่ได้เพิ่มความยาวเนาะต้องบอกว่ามันเป็นการเพิ่มเส้นรอบวงนะคะ
อ้วน งี้เหรอคะ
ให้มันอ้วนขึ้นใช่ให้มันอ้วนขึ้นนะแต่ความยาวเราไม่ได้ขยายให้มันยาวขึ้นค่ะ
อา
แต่ว่าให้มันอ้วนขึ้นนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางอ้วนขึ้นเพิ่มไซส์นั่นเองเนาะ
อาค่ะ
ก็เป็นไขมันนะคะเป็นอันดับแรกนะแล้วก็จะมีการใช้เป็นแบบเขาเรียกเป็นเนื้อเยื่อเทียมอะค่ะเหมือนที่เราใส่เสริมจมูกอย่างเงี้ยค่ะ
อา
เป็นเหมือนเป็นที่มันเสริมจมูกใช่ไหมก็ไปเสริมตรงแกนนะคะ ของน้องชายเรานะคะ แล้วก็มีวิธีการเติมฟิลเลอร์นะคะฟิลเลอร์เนี่ยมันคือเป็นสารเติมเต็มค่ะ เป็นสารเติมเต็มก็คือจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวนะ คือมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนโปรตีนชนิดหนึ่งนี่แหละ จริงๆในร่างกายเรามีค่ะ ก็คือเป็นตัว HA หรือ Hyaluronic Acid นะคะ มีอยู่ในร่างกายอยู่แล้ว ใช่ แต่ทีเนี้ย ถ้าเป็นอย่างตามธรรมชาติอะค่ะ มันเสื่อมสลายไปเร็วเนาะ ทีนี้มันก็เลยมีวิธีการทำไอ้ตัว HA อะค่ะ ให้มันอยู่ได้นานขึ้นนะคะ ก็กลายเป็นสารเติมเต็มนะคะ หรือที่เขาเรียกว่าเป็นฟิลเลอร์ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้การฉีดค่ะ คุณหมอเขาก็จะฉีดเข้าไปตรงบริเวณ แกนนี่แหละแกนกลางนะตรงที่มันเป็นแท่งอะค่ะนะแล้วก็ปริมาณเนี่ยขึ้นกับว่าเราต้องการให้มันเพิ่มไซส์ได้เท่าไหร่ โดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 5 ถึง 10 ซีเริ่มต้นนะคะ5 ถึง 10 ซีซีนะคะ ทีนี้ฟิลเลอร์ปลอดภัยไหมปลอดภัยค่ะ แต่ต้องทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่มีความรู้นะคะ ในเรื่องของกายวิภาคของน้องจูเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของการฉีดนะคะ อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็การเติมฟิลเลอร์ค่ะ มันจะไม่ได้อยู่ตลอดชีวิตนะคะ มันจะอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
ปีหนึ่งนะคะ6เดือนปีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เติมเพิ่มใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามีความกังวลนะคะ อยากให้น้องชายเราเพิ่มไซส์นะคะ ก็ไปปรึกษาคุณหมอได้ค่ะ ก็เป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญแล้วกันนะคะ ต้องหาดีๆค่ะ คลินิกดีๆนะโรงพยาบาลดีๆ แล้วก็คุณหมอมีความเชี่ยวชาญค่ะในการทำค่ะ หมอว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเพิ่มความมั่นใจแล้วกันเนาะเพิ่มความมั่นใจเวลาที่เราจะมีเพศสัมพันธ์จะมีเซ็กส์นะคะ
ค่ะ
รักคืออะไ